สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูน้ำตาลที่มีทั้งความรู้และก็ความสนุกมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ครูน้ำตาลมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ฟองสบู่ เด็กรู้จักฟองสบู่ไหมคะ ใครเคยเห็นฟองสบู่บ้าง แล้วมีใครหรือเปล่าที่เคยร้องไห้ขอคุณพ่อคุณแม่ซื้อ bubble ที่เป่าฟองสบู่ วันนี้เด็กๆไม่ต้องขอคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ คุณครูน้ำตาลมีวิธีการทำที่แสนง่ายมาฝากเด็กๆ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการทำฟองสบู่นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือ น้ำเปล่าค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น เจลล้างมือนะคะ หรือว่าเด็กๆสามารถใช้น้ำยาล้างจาน ครีมอาบน้ำ หรือแม้กระทั่งแชมพูที่เราสระผมได้นะคะ ถ้าไม่มีเจลล้างมือนะคะ ต่อไปค่ะคือ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้ปรุงอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องมีภาชนะนะคะที่เอาไว้ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ทำอย่างไรบ้าง
เริ่มจากการเทน้ำเปล่าลงในภาชนะที่เตรียมไว้นำน้ำตาลทรายมาผสมลงไป แล้วคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ จากนั้นนำสบู่เหลวหรือเจลล้างมือ เทลงไปแล้วคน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 ให้มันละลายนะคะ เสร็จแล้วคุณน้ำตาลจะใช้ขวดน้ำเปล่านะคะ เป็นอุปกรณ์ในการเป่าเด็กๆห้ามทำเองเด็ดขาด ตรงนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นคนตัดให้นะคะ ตัดตามภาพเลย เสร็จแล้วก็นำมาเป่าลองดูค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กสังเกตไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราสามารถเป่าออกมาแล้วมีฟองสบู่ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มี bubble ที่เด็กๆสามารถนำไปเล่นที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเป่ากันอีกรอบนึงนะคะ ใช้จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็เป่านะคะ เป่านะคะเด็ก เห็นไหมคะ เราได้ bubble ฟองสบู่ที่ใหญ่มากๆเลย หรือว่าเด็กๆจะไม่ใช้สิ่งนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถนำสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านของเรามาดัดแปลงนะคะ แล้วก็สามารถเป่าได้นะคะ คุณน้ำตาลยกตัวอย่างเช่นเจ้าสิ่งนี้ค่ะ หลอดนั่นเอง น้ำตาลจะลอง ใช้หลอดดูนะคะว่าจะสามารถเป่าได้หรือเปล่า คนคนคน เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดเป็น bubble เป็นฟองสบู่ออกมาเหมือนกัน แต่อะไรเอ่ย จะมีขนาดที่เล็กกว่าขวดน้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆลองนำไปเล่นที่บ้านนะคะทำเล่นกับ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆได้นะคะ แต่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ นอกจากนี้เด็กรู้ไหมคะว่าฟองสบู่ยังสามารถทำเป็นกิจกรรมศิลปะที่เด็กๆสามารถทำผ่อนคลายได้ด้วย เดี๋ยวครูน้ำตาลจะชวนเด็กๆไปทำศิลปะจากฟองสบู่กันค่ะ
นำน้ำฟองสบู่นะคะที่เราทำไว้เทใส่ภาชนะใส่แก้วนะคะ จากนั้นก็จะนำสีมาผสมลงไปนะคะ อันนี้คุณน้ำตาลใช้สีผสมอาหาร เด็กๆอาจจะใช้สี น้ำหรือสีโปสเตอร์ก็ได้ เอาช้อนคนให้เข้ากันนะคะ อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องมีก็คือกระดาษนะคะ จากนั้นก็ใช้หลอดเป่าเลยค่ะ เป่าให้เกิดฟองขึ้นมา จากนั้นเราก็ใช้กระดาษทับลงไป เด็กๆสามารถทำได้หลากหลายสีมากกว่าที่คุณตาลทำก็ได้นะคะ เราทับลงไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ เมื่อเราได้ภาพที่ต้องการแล้วเราก็นำมาตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ โดยการวาดรูปลงไป จากนั้นเราก็ระบายสีได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานของคุณน้ำตาล
ทะแดนนี่นะคะก็จะเป็นผลงานของคุณครูน้ำตาลนะคะ เป็น รูปอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหมคะ เห็นไหมนะคะว่าฟองสบู่นั้นสามารถมาทำเป็นศิลปะได้ด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆสนุกกันไหมคะคุณครูน้ำตาลสนุกมากๆเลยนะคะ เด็กๆลองนำไอเดียจากครูน้ำตาลนะคะ ลองไปทำดูที่บ้านนะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คุณครูน้ำตาลจะมีอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ไหมคะว่าคลิปนี้คุณน้ำตาลดูมืดๆเหมือนอยู่ในถ้ำหรือเปล่า ไม่อยู่ในถ้ำนะคะ แต่ว่าไฟที่ห้องคุณน้ำตาลดับค่ะ ตอนนี้รอช่างมาซ่อมอยู่นะคะ คุณน้ำตาลต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะกลับมาพร้อมไฟดวงใหม่นะคะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย